บางทีเราฟังเรื่องราวแล้วเรารู้สึกกลัวว่าถ้าทำผิด ตกนรก เกิดโทษเราก็ไม่กล้าทำ เรียกว่ามีหิริและโอตตัปปะ บางคนทำไม่ทำผิดศีล เพราะมีหิริและโอตตัปปะ เรียกว่ามีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง แต่สิ่งนี้รู้สึกได้ไหม มันยังกดข่มอยู่ มันยังรักษาศีลด้วยความกดข่ม มันยังไม่เป็นปกติ มันยังไม่เป็นธรรมชาติอยู่ อย่างเช่นเวลาคนมาด่าเราเนี่ย เราย่อมด่าเอาคืนโดยธรรมชาติแล้ว แต่บางทีถ้าเราจะลงมือลงไม้เรากลัวผิดศีลว่าไปเบียดเบียนผู้อื่น กลัวโทษภัยตามมา เราอาจจะไม่ทำนะ แต่ใจเป็นไง มันกุนอยู่ในใจ มันกดข่มไง มันยังไม่เป็นธรรมชาติ แต่เมื่อใดที่ใจเรามันมีความอ่อนโยนเป็นพื้นฐาน เราจะไม่โกรธใครเลย มันเข้าใจ มันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มันให้อภัยได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะสิ่งนี้ถ้าท่านทั้งหลายสามารถปลูกฝังไว้ในใจได้ จนจิตใจท่านทั้งหลายมีความอ่อนโยนนะ ท่านทั้งหลายจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ใจที่เมตตาก็ล้วนเกิดจากความอ่อนโยน นะ ความกรุณาก็ล้วนเกิดจากความอ่อนโยน สิ่งประเสริฐทั้งหลาย สิ่งดีๆทั้งหลายล้วนเกิดจากใจที่อ่อนโยนทั้งสิ้น ความอ่อนโยนก็เริ่มต้นด้วยการอ่อนโยนต่อตัวเองก่อนนั่นเอง อ่อนโยนต่อตัวเองนั้นเป็นอย่างไร ก็ด้วยการที่เรารู้จักที่จะวางของหนักของร้อนลงนั่นเอง บางทีเรารู้สึกว่าเราถูกกระทำจากเพื่อนจากฝูงจากคนอื่นก็ตาม รู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียดชัง รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกคับแค้นใจ แล้วก็เราก็หลงแบกไอ้สิ่งเหล่านี้ไว้ในใจของเรา แล้วก็จมอยู่ปักอยู่กับสิ่งเหล่านี้ คนที่เจ็บคือใครล่ะ ก็ตัวเราเองไง เนี่ยการแบกของหนักของร้อน เรียนรู้ที่จะให้อภัยต่อตัวเอง เรียนรู้ที่จะให้อภัยต่อผู้อื่น เรียนรู้ให้ที่จะให้อภัยต่อสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เรียนรู้ที่จะให้อภัยต่อสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบใจเรา ถ้าเราต้องเก็บทุกเรื่องที่มันกระทบใจเรานะ เราจะไม่มีวันมีชีวิตที่สุขสบายได้เลย เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือของหนักของร้อนทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เรียนรู้ที่จะให้อภัย ทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นไปตามวาระของธรรมชาติ ตามเหตุตามปัจจัยทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกอย่างย่อมมีที่มาและที่ไปเสมอ สงสารตัวเองบ้าง ถ้าเราปล่อยให้ไฟในใจมันเผาใจนะ นอกจากเราจะไม่มีความสุขในชีวิตปัจจุบันแล้วนะ ชีวิตหลังความตายเราต้องจมกับความทุกข์อีกมากทีเดียว ถ้าเราสงสารตัวเองก็รู้จักที่จะให้อภัย วางของหนักของร้อนลง ความหนักในใจของท่านทั้งหลายมันจะคลายลงมากทีเดียว